สรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวจีรวัฒน์ วงศาโรจน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี พร้อมนางสาวชฎาพรสุนันตา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมแพร่นครา อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ เพื่อเตรียมความพร้อมพัฒนากลไก และวิธีการป้องกันแก้ไขปัญหา ความขัดแย้งด้านแรงงานสัมพันธ์เชิงรุก และผลกระทบจากข้อพิพาทแรงงาน ที่อาจเกิดขึ้นในระดับจังหวัด และภูมิภาคอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เข้าอบรมประกอบด้วย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดและเจ้าหน้าที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ รวม หกสิบ คน โดยมีนายสมพงษ์พลอยแคล้ว หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรม เป็นประธานในพิธีเปิด วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นางสาวจีรวัฒน์ วงศาโรจน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี พร้อมนางสาวชฎาพรสุนันตา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ ศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ ภาคเหนือครั้งที่ สองทับสองห้าหกห้า ณ โรงแรมแพร่นครา อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ เพื่อติดตามสถานการณ์ด้านแรงงาน การวิเคราะห์สถานการณ์ แนวโน้มด้านแรงงานสัมพันธ์ ในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ เพื่อป้องกันปัญหาความขัดแย้ง และนำมาตรการ สามต้องสองไม่ ไปปฏิบัติเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ในการปฏิบัติงานแรงงานสัมพันธ์ โดยมีนางสาวสิริลักษณ์ตั้งวรปัญญากุลสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน เป็นประธานคณะกรรมการ และนางสาวรัตเกล้าชาวลิต ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เข้าร่วมประชุมและให้ข้อเสนอแนะ และติดตามสถานการณ์ด้านแรงงาน ของ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ ในวันเดียวกันเวลา สิบนาฬิกา นางสาวจีรวัฒน์ วงศาโรจน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี มอบหมายนายสุระศรีอินทรวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ สังกัดกระทรวงแรงงาน ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดอุทัยธานี เพื่อเตรียมความพร้อมการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน และติดตามนโยบายและข้อสั่งการต่างๆที่สำคัญ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวจิรวัฒน์ วงศาโรจน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุทัยธานี มอบหมายนายสุระศรีอินทรวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมติดตามผลการดำเนินงาน ระบบพี่เลี้ยง เมนเตอร์ ของกระทรวงแรงงาน ผ่านระบบโปรแกรม Zoom Meeting เพื่อรายงานผลการดำเนินงาน การจัดระบบพี่เลี้ยงสำหรับข้าราชการใหม่รวมทั้งปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะ สู่การดำเนินการให้เกิดผลเป็นรูปธรรม โดยมีนายบุญชอบสุขมนัสวงศ์ ปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธาน